การที่คนเราปฏิเสธความแก่ ส่วนหนึ่งหรือว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นเพราะสังคมสมัยนี้หรือเปล่าพอคนเราอายุมากขึ้นเนี่ยเนื้อเยื่อตัวคอลลาเจนอิลาสตินก็จะลดลงบางลงทำให้ชั้นหนังแท้เนี่ยค่อยๆบางลงเรื่อยๆ สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของประสบการณ์ ความรู้ที่สั่งสมมา สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่หมออ๊อกบอกเล่า ผมหมออ๊อกนะครับ ก็จะมาบอกเล่าเรื่องราว แล้วก็แชร์เรื่องราวที่เกี่ยวกับสุขภาพ หรืออาจจะไม่เกี่ยวกับสุขภาพก็ได้ แต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่น่านำมาพูดคุยกัน ผมก็จะมานำมาพูดคุยกันโดยใช้ภาษาง่ายๆนะครับ หมออ๊อกบอกเล่าจะไม่เน้นวิชาการ คลิปนี้ผมอยากจะมาชวนคุยแล้วก็แชร์เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องความแก่กันครับ โดยเราจะโฟกัสในเรื่องของผิวหนังที่เหี่ยวย่น และผมก็จะคุยเกี่ยวกับโรคบางอย่างที่ทำให้ผิวดูแก่ผิดปกติด้วยครับ เรามาคุยกันเรื่องความแก่กัน ความแก่เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยจะต้องเจอใช่ไหมครับ ไม่มีใครที่หลีกเลี่ยงได้แน่ๆ แต่ว่าทำไมคนเราถึงปฏิเสธ แล้วบางคนเนี่ยถึงขั้นกลัวความแก่เลย เดี๋ยวผมมาชวนดูตรงนี้กันนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นสนามกีฬานะครับ ผมเป็นตัวแทนของสนามชีวิตละกันอันนี้ ตรงนี้ทางด้านซ้ายมือนะครับ ผมให้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ จุดสตาร์ทตรงนี้ แล้วก็ขวามือผมให้เป็นจุดสิ้นสุดละกัน มีตัวละครนะครับ อันแรกก็คือเป็นผู้ชายน่าจะวัยประมาณสัก 30 ปี 25-30 ปีประมาณนี้ ผมวางไว้แถวนี้ละกัน อีกตัวละครหนึ่งก็คือเป็นผู้ชายวัยก็น่าจะประมาณสัก 60-70 ปี ผมก็จะวางไว้แถวนี้ คราวนี้เรามาดูกันถ้าสมมติพูดถึงหน้าที่การงานเราจะวางไว้แถวไหน ถ้าเป็นหน้าที่การงานความสามารถในการทำงาน แล้วก็ความเป็นไปได้ที่จะได้งานทำผมว่าก็น่าจะอยู่แถวๆนี้ อันต่อมาก็คือในเรื่องของพละกำลังนะก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละแถวๆเดียวกัน อันต่อมาก็คือในเรื่องของการสังคม สังสรรค์ การปาร์ตี้ ผมว่าก็น่าจะอยู่แถวๆนี้ อันสุดท้ายไว้ไหนดีอันนี้ ผมว่าก็จะมาแถวๆนี้ไงเลย ใกล้จุดสิ้นสุดแล้วคือทั้งหมดเนี่ยผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าทำไมคนเราเนี่ยถึงหลายๆคนถึงได้กลัวแล้วก็ไม่อยากเผชิญหน้ากับความแก่จะเห็นว่าพอเราแก่ตัวลงเนี่ยนะครับเราก็จะเข้าใกล้ความตาย ความแก่เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนของการเข้าใกล้ความตายใช่ไหมครับทำให้บางคนเนี่ยรู้สึกถึงความกลัวแล้วก็ความไม่สบายใจเกิดขึ้น ในขณะที่ความแก่เนี่ยทุกคนรู้ว่ามันคือความถดถอยอย่างหนึ่งของชีวิต ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องของหน้าที่การงานการเริ่มต้นในงานคนหนุ่มสาวก็จะมีโอกาสมากกว่าคนที่อายุมากขึ้น ในเรื่องของพละกำลัง หรือในเรื่องของสังคม การเฮฮาปาร์ตี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนติดปาร์ตี้เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะไปปาร์ตี้ลดลงเมื่ออายุมากขึ้น สิ่งพวกนี้ครับเป็นสิ่งที่ทำให้คนเราเนี่ยพยายามปฏิเสธ แล้วก็หลีกหนีความแก่ ผมก็เกิดคำถามขึ้นมาเองนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่คนเราปฏิเสธความแก่ ส่วนหนึ่งหรือว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นเพราะสังคมสมัยนี้หรือเปล่า เพราะสังคมสมัยนี้เป็นสังคมแห่งแสงไฟโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับ ทุกคนมีมือถือทำให้รู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยก็อยู่ใน public เป็นยุคที่เน้นเรื่องความสวยงามหรือเปล่า ดูๆแล้วก็ไม่น่าใช่ซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของความแก่เนี่ยหรือการกลัวความแก่เนี่ยมีตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ยกตัวอย่างเช่น สมัยอียิปต์ใช่ไหมครับ มีพระนางคลีโอพัตรา ซึ่งพระนางคลีโอพัตราเนี่ยก็เลื่องชื่อในเรื่องของการประทินผิวหลายอย่าง มีการอาบน้ำนม มีการใช้น้ำมันอโรมาหลายชนิดมากๆ เพื่ออะไรก็เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองแก่ แล้วก็ไม่ใช่แค่อียิปต์นะครับ อย่างเช่นจีนโบราณ หรือว่าอินเดียโบราณเนี่ยก็มีหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่ามีคัมภีร์ หรือว่ามีตำราที่เก็บสูตร หรือว่าความลับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพไว้มากมาย เพื่อให้ตัวเองอายุยืนป้องกันไม่ให้ตัวเองแก่นั่นเอง อีกอันนึงที่ทำให้เราเห็นว่าการกลัวความแก่มีตั้งแต่โบราณแล้วก็คือลองไปดูรูปปั้นของพวกกรีกโรมันสิครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสวยงามของผิวหนัง ความเรียบเนียน แล้วก็ความสมบูรณ์ของกล้ามเนื้อ การมีพละกำลัง ก็แสดงให้เห็นว่าสังคมตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเนี่ยก็ให้คุณค่ากับความสวยงามแล้วก็ความหนุ่มสาว คราวนี้เรากลับมาเรื่องของความแก่กันนะครับ จริงๆแล้วความแก่ชราเนี่ยมันเป็นภาพรวมของร่างกายนะครับ เมื่อคนเราอายุมากขึ้นเนี่ยก็จะมีความเสื่อมของอวัยวะต่างๆ เช่นความเสื่อมของตับปอดหัวใจสมองอย่างนี้เป็นต้น แต่มันมีสิ่งเดียวที่คนเห็นได้ชัดเจนที่สุดทั้งตัวเองเห็นหรือว่าคนอื่นเห็น ก็คือผิวหนังหรือผิวของเรานี่เอง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่าพอคนเราแก่ตัวลงแล้วเนี่ยผิวของเราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไง การเปลี่ยนแปลงของผิวหนังเมื่ออายุมากขึ้นนะครับจะแบ่งออกเป็น2ปัจจัย ก็คืออันที่1ปัจจัยภายนอก และอันที่2ก็คือปัจจัยภายใน ปัจจัยภายนอกก็ได้แก่พวกรังสี UV แสงสีฟ้าจากการที่เราเล่นมือถือเนี่ยแหละครับ การที่เราเจอมลพิษ PM 2.5 การสูบบุหรี่ หรือการรับประทานอาหารที่มีน้ำตาล หรือว่าคาร์โบไฮเดรตที่สูงเกินไป สิ่งพวกนี้ล้วนแต่ทำลายเซลล์ผิวโดยเฉพาะอย่างยิ่งทำลายตัวคอลลาเจนและอิลาสตินที่อยู่ภายในชั้นหนังแท้ เก็บคำว่าคอลลาเจนอิลาสตินไว้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ส่วนปัจจัยภายในของร่างกายเมื่ออายุมากขึ้นก็คือมีการเสื่อมสภาพของเซลล์ มีการสร้างใหม่เกิดใหม่ของเซลล์น้อยลง มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนก็มีผลนะครับ ฮอร์โมนเอสโตรเจนเมื่อลดลง ก็จะทำให้การสร้างคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินลดลงเหมือนกัน ผมขอพูดถึงเรื่องของคอลลาเจนอิลาสตินนะครับ คอลลาเจนอิลาสตินคือเนื้อเยื่อที่อยู่ในชั้นหนังแท้ มันทำให้หนังแท้เนี่ยมีความยืดหยุ่นแล้วก็มีความหนา พอคนเราอายุมากขึ้นเนี่ยเนื้อเยื่อตัวคอลลาเจนอิลาสตินก็จะลดลงบางลง ทำให้ชั้นหนังแท้เนี่ยค่อยๆบางลงเรื่อยๆ อันนี้ผมจะแสดงกราฟให้ดูนะครับ เป็นความบางของชั้นหนังแท้ที่ลดลงเมื่ออายุมากขึ้น ก็จะเห็นว่าชั้นหนังแท้เนี่ยความหนาของมันเนี่ยพออายุน้อยๆเนี่ยก็จะมีความหนาประมาณนึงอยู่ใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นจากกราฟเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากว่าพออายุมากขึ้น ความหนาของชั้นหนังแท้ก็ค่อยๆลดลง ส่วนหนึ่งหรือส่วนใหญ่ก็คือเป็นจากการที่คอลลาเจนอิลาสตินเนี่ยลดลงนั่นเองจนกระทั่งพออายุมากขึ้นมากก็จะบางมาก จนคนอายุ 80-90 ปี ผิวหนังก็จะบางแทบจะเหมือนกระดาษเลย แล้วการที่ชั้นหนังแท้นั้นบางลงเรื่อยๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดริ้วรอยเกิดขึ้น แล้วก็มีความเสี่ยงเกิดขึ้นในการที่จะเป็นแผลได้ง่าย ติดเชื้อได้ง่าย นอกจากนี้พออายุมากขึ้นเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องชั้นหนังกำพร้า ชั้นหนังกำพร้าก็จะผลัดเซลล์เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ช้าลง บางลงเหมือนชั้นหนังแท้เลย แล้วก็สูญเสียน้ำออกจากผิวได้มากขึ้น เกิดเป็นริ้วรอยได้มากขึ้น เกิดกระเกิดฝ้า เห็นสัญลักษณ์ของความแก่เกิดขึ้น ถ้าพูดถึงคอลลาเจนและอิลาสตินที่อยู่ในชั้นหนังแท้นะครับ เริ่มคุ้นเคยกับ2คำนี้แล้วใช่ไหมครับ มันมีโรคที่ทำให้มีผลทำให้คอลลาเจนอิลาสตินลดลง ผมขอยกตัวอย่างโรคหนึ่งนะครับ ชื่อว่า cutis laxa ไม่ต้องสนใจชื่อโรคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปกัน โรคนี้เนี่ยมีผลทำให้คอลลาเจนเนี่ยอิลาสตินเนี่ยลดลงทำให้ผิวเนี่ยดูแก่กว่าวัย ยกตัวอย่างเช่นในรูปนี้นะครับ ผู้ชายคนนี้อายุ 37 ปี อายุ 37 ปีเองนะครับ แต่ว่าจะเห็นลักษณะของผิวเนี่ยมีความแก่มากๆเลย ส่วนอีกรูปหนึ่งเนี่ยเป็นรูปของผู้ชายอายุ 27 ปี ลองดูสิครับ จะเห็นว่าผิวเนี่ยมีความเหี่ยวย่นเต็มไปหมดเหมือนคนอายุ 70-80 ปีเลย นั่นก็เป็นผลเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของคอลลาเจนอิลาสตินในชั้นหนังแท้นั่นเองครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าผิวหนังเนี่ยเป็นด่านหน้าสุดเลยที่ทำให้เราและคนอื่นรู้ว่าเนี่ยเราแก่แล้ว มีความเหี่ยวย่น มีริ้วรอย มีกระ มีฝ้าเกิดขึ้น คราวนี้เราก็เลยวิ่งหาทางป้องกันเพื่อที่ชะลอความแก่ใช่ไหมครับ ด้วยการทาครีมกันแดดบ้าง ทามอยเจอไรเซอร์บ้าง วิ่งไปฉีดโบท็อกซ์ ทำศัลยกรรม ดึงหน้า ฉีดฟิลเลอร์ หรือแม้ปัจจุบันก็คือการใช้ฟิลเตอร์มือถือนั่นเองในการกรองความแก่ของตัวเองออกไป ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนเห็นตรงกันนะครับว่าสิ่งพวกนี้คือการชะลอชะลอเท่านั้นเอง ได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นเอง พอถึงเวลาหนึ่งถึงวัยหนึ่งไม่มีอะไรที่มาช่วยเราได้เลยนะครับ อาจจะยกเว้นฟิลเตอร์มือถือนะครับ อันนี้พูดเล่น แต่ว่าฟิลเตอร์มือถือมันกรองได้จริงๆ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ของจริงใช่ไหมครับ เมื่อเราพยายามเต็มที่แล้ว ยังไงยังไงเราก็ต้องเจอความแก่ เพราะฉะนั้นการอยู่กับความแก่เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น และเราก็ต้องปรับตัวแล้วก็อยู่กับมันให้ได้ ที่จริงแล้วความแก่มีข้อดีมากนะครับ ใช่ว่าจะมีแต่ข้อเสีย คนที่อายุเยอะหรือคนที่ชราเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของประสบการณ์ ความรู้ที่สั่งสมมา มีความสงบนิ่งภายในจิตใจมากกว่าคนวัยหนุ่มสาว แล้วคนที่มีอายุเยอะเนี่ยก็มักจะมีเวลาในการดูแลตัวเองและก็คนอื่นมากขึ้น เป็นวัยที่ภาษาไทยใช้คำว่าวัยทองครับสมัยก่อนเนี่ยถ้าพูดถึงวัยทองแล้วก็จะนึกถึงผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนใช่ไหมครับ แต่สมัยนี้ผมว่าวัยทองพอพูดแล้วเนี่ยผู้ชายก็ผู้หญิงเท่าๆกันเลย มันเป็นวัยที่เรียกว่าวัยทองคำเป็นวัยที่มีประสบการณ์ การสั่งสมทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิการยอมรับในสังคม เป็นวัยที่มีคุณค่าในสังคมครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของความแก่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราก็สามารถป้องกันมันได้หรือว่าชะลอมันได้แค่ระดับหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องแก่อยู่ดี คนในวัยหนุ่มสาวนะครับอาจจะไม่ชอบเรื่องของความแก่ เพราะว่าความแก่เป็นสัญลักษณ์ของการถดถอยในหลาย ๆ ด้าน ซึ่งผิดกับวัยหนุ่มสาวใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นวัยที่ตัวเองต้องต่อสู้ดิ้นรนไขว่คว้า เติมเต็มในสิ่งหลาย ๆ อย่าง มีเต็มไปด้วยพละกำลัง แต่แน่นอนครับสุดท้ายเราก็ต้องแก่ชรา แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะวัยชราเนี่ยเป็นวัยที่มีคุณค่าต่อสังคม ขับเคลื่อนให้สังคมเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ